สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้นะครับ จะมา แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ พร้อม inverter ขนาด 24 โวลต์แล้วก็ control charger MPPT 60 แอมป์นะครับ ลูกค้า ซื้อทั้งแบตเตอรี่ inverter และ charger เลยนะครับ อันนี้จะมาบอกวิธีการใช้งานคู่มือการใช้งานนะครับ ตอนนี้คุณประภัยกำลังแพ็คแบตเตอรี่อยู่แฟนผมแพ็คอยู่ก็อาจจะมีเสียง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ งานค่อนข้างเยอะก็เลยจะต้อง ทำ ไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปคู่มือการใช้งานให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ มาที่แบตเตอรี่ก่อนเลย แบตเตอรี่ตัวนี้เราก็แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ใส่กล่องวางตั้งกับ พื้นเฉยๆในการใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับ ก็เราจะติดตั้ง Active Balance แล้วก็ BMS ไว้ให้ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็พันฉนวนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อสายขั้วบวกลบเนี่ยมายัง terminal ขนาด 100 แอมป์นะครับ ให้ต่อเอาไปใช้งาน เราจะเขียนว่าขั้วลบขั้วบวกไว้ให้นะครับ เวลาต่อทั้งชาร์จและใช้ที่จุดนี้นะครับ เราเปิดฝา terminal นี้ออกมาได้เลย แล้วก็มีจอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ เรากดตรงนี้1ที ก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกตอนนี้ แรงดันอยู่ที่ 26 โวลต์แล้วก็แบตเตอรี่มี 64% นะครับ กดปุ่มเซตอีกทีเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ กดเซตอีกทีก็จะเป็นการดูแรงดันแบตเตอรี่แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช้งานก็กดปิดไปประมาณนี้ ใช้งานก็เปิดปุ่มล่างตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็ ตัว inverter เราจะทำสายไปให้ใหม่ อันนี้เป็นสาย 6 AWG นะครับ เส้นใหญ่กว่าคู่ตัวของตัวที่มันแถมมาให้กับ inverter ฉะนั้นเราก็เอามาต่อที่ terminal ตัวนี้ได้เลย ตัว terminal เนี่ยเป็นน็อตเบอร์ 10 นะครับ หรือจะใช้ไขควงแฉกก็ได้ ตัว inverter นี่ก็จะมีตัวจอ display บอกนะครับว่ากระแสกำลังวัตต์เท่าไรแรงดันเท่าไรเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกที ส่วน charger MPPT เนี่ยคู่มือการใช้งานก็อยู่ในกล่องแล้วนะครับ ลูกค้าก็เอาไปต่อใช้งานได้เลย ต่อให้ถูกนะครับ ต่อแบตเตอรี่ก่อน ถ้ามีเบรกเกอร์มีอะไรก็ต่อให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ on เบรกเกอร์หรือต่อให้ charger เนี่ย เจอกับตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก็คือต่อ charger กับแบตเตอรี่ก่อนนั่นเอง อย่าต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาก่อนนะ ให้ตัว charger เนี่ยเขารู้จักกับแบตเตอรี่ก่อนว่าเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหน หรือจะเซตค่าอะไรต่างๆ ให้ สัมพันธ์กับแบตเตอรี่ 24 โวลต์เนี่ยก็มีคู่มืออยู่ในกล่องนะครับเดี๋ยวดูคู่มือก่อน คู่มืออยู่ข้างในกล่องแล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่รู้วิธีการตั้งค่าต่างๆ ก็ search ใน YouTube ก็ได้นะครับ มีคนทำคลิปวิดีโอไว้ แล้วหลังจากต่อ charger กับแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วค่อย on เบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์หรือต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็ไม่ควรใช้เกินที่สเปคของ charger บอกนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ 24 โวลต์เนาะ ด้านข้างเขาจะมีบอกเนาะระบบ 24 โวลต์เนี่ย ถ้าใช้แบต 24 โวลต์เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์จะต้องไม่เกิน 1,440 วัตต์นะครับ เรา จะต้องบวกกำลังวัตต์ของแผงโซลาร์เซลล์ห้ามเกินนี้นะครับมิฉะนั้น ของทาง charger เนี่ยจะรับไม่ไหว ไฟมันก็จะไหลไปหาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะบวมพังเสียหายได้นะครับ อย่าต่อเกินสเปคของตัว charger แล้วก็ อย่าใช้ ไม่ใช่ขอโทษทีครับ อย่าใช้ charger ตัวถูก ถ้าเกิดเรามีแผงโซลาร์เซลล์เกิน 200 วัตต์ไปแล้วเนี่ย ตัวละ 200 300 เนี่ยไม่แนะนำนะครับ ให้ซื้อตัวนี้เลยเจ็บจบแบตเตอรี่จะได้ไม่พังไม่เสื่อมไม่บวมนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อใช้งานกับ inverter ดูนะครับ อันนี้ผมก็ต่อสาย ขั้วบวกลบที่ตัว inverter เรียบร้อยแล้วมันจะเป็นตัวหมุนนะครับ หมุนล็อก ฉะนั้นต่อให้ถูกสีแดงคือขั้วบวก สีดำคือขั้วลบ ห้ามสลับขั้ว ห้ามต่อสลับเด็ดขาดนะครับ อุปกรณ์ DC ถ้าสลับขั้วนี่ อาจเกิดการ spark เสียหายเลย ฉะนั้นห้ามสลับขั้วเด็ดขาด อันนี้ผมก็ต่อสายขั้วบวกจาก inverter มาหาแบตเตอรี่นะครับ ขันน็อตล็อก terminal ให้แน่น ต่อไปเหลือขั้วลบนะครับ การต่อ กับแบตเตอรี่เนี่ยครั้งแรกเนี่ยอาจจะเกิดการ spark นิดนึงก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เราดูที่ inverter เลยนะครับ ว่าต้อง off ก่อนนะ อย่าเพิ่ง on นะ ซึ่งเดี๋ยวจะตกใจ แล้วก็ขันให้แน่น ขั้วต่อต่างๆนะครับ ต้องแน่นนะ ห้ามหลวมนะ เพราะว่ากระแสไฟ DC เนี่ย มันสูง แรงดันมันต่ำเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่แน่นอาจจะหลวมแล้วก็ทำให้เกิดความร้อน สะสมแล้วก็อาจเกิดการละลายของสายไฟขั้วต่อต่างๆได้ โอเค ต่อ inverter เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา on ตัว inverter ดูกัน กดปุ่ม on เรียบร้อยนะครับ นี่กดที่ปุ่มนี้ แล้วก็หน้าจอ display เนี่ยก็จะมี ค่าต่างๆขึ้นแล้ว ก็จะมี ความจุแบตเตอรี่เนาะ แรงดันอยู่ที่ 26 โวลต์ แปลงออกมาเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ แล้วก็อุณหภูมิที่ 31 องศา ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้โหลดนะครับ ก็จะ 0 วัตต์นะครับ วิธีต่อไปใช้งานเราก็ต่อจากตัวเต้ารับตัวเนี้ย ไปใช้งานกับโหลดที่เป็นไฟ AC 220 โวลต์ได้เลย ซึ่ง inverter ตัวเนี้ยเขาเขียนว่า 1,500 วัตต์ก็จริงนะครับแต่เราไม่ควรใช้เกิน 1,000 วัตต์นะเพราะว่าเขาเขียนหลอกมาฉะนั้นมันจะได้ประมาณไม่เกิน 1,000 วัตต์ถ้าเกิดว่าต้องการให้ ใช้ inverter ได้ยาวนานแล้วก็ไม่เสียเร็วนะครับถ้าเราใช้กำลังวัตต์เกินความร้อนก็จะสูงพัดลมมันก็จะทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากำลังวัตต์ต่ำๆพัดลมไม่ทำงานก็ไม่ต้องตกใจนะครับ จะทำที่อุณหภูมิสูงโอเคเดี๋ยวผมเสียบพัดลมใช้งาน พัดลม AC 220 โวลต์ เปิดเลยเบอร์ 2 inverter ตัวนี้เป็นแบบ Pure Sine Wave Inverter นะครับฉะนั้นใช้โหลดที่เป็นพัดลมหรือโหลดที่เป็นมอเตอร์เนี่ยไม่มีเสียงคางแน่นอนไม่พัง นี่กำลังวัตต์ก็ขึ้นแล้วนะครับพัดลมกินไฟอยู่37วัตต์ ก็ประมาณนี้วิธีต่อใช้งานกับตัวแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาวัด กระแสที่ดึงจากตัวแบตเตอรี่กัน เนี่ยตอนนี้ดึงกระแสจากแบตเตอรี่มาประมาณ 1.9 2 แอมป์นะครับสำหรับพัดลมตัวนี้ ก็วิธีต่อใช้งานประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าก็ดูคลิปนี้ให้เข้าใจแล้วก็ ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ต่อใช้งานได้เลยข้อห้ามนะครับ ข้อที่1เลยถ้าจะใช้งาน อุปกรณ์โซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่ชุดนี้ให้ปลอดภัยใช้งานแบตเตอรี่ให้ปลอดภัยนะครับข้อควรระวังแบตเตอรี่เนี่ย จะต้อง ห้ามแรงดันชาร์จเกิน 28 โวลต์นะครับและก็กระแสชาร์จห้ามเกิน 25 แอมป์ผมเขียนข้อห้ามให้ที่แบตเตอรี่แล้วฉะนั้นถ้าจะให้แบตเตอรี่คงทนถาวรใช้งานได้ยาวนานเกิน 5 ปีนะครับแล้วก็ไม่บวมไม่เสื่อม ต้องปฏิบัติตาม อันนี้เป็นข้อที่1นะครับห้ามแรงดันชาร์จเกิน 28 โวลต์แล้วก็ห้ามกระแส ชาร์จเกิน 25 แอมป์นะครับต่อไปข้อที่2ห้ามดึงไฟใช้เกิน 80 แอมป์นะครับจริงๆ 50-80 แอมป์นี่ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอย่าดึงไฟเยอะเกินถ้าดึงไฟเยอะเกินแบตเตอรี่ปล่อยประจุเร็วเกิน เยอะเกินเนี่ยคือแบตมันก็จะเสื่อมเร็วนะครับใช้งานไปบ่อยๆเนี่ยแบตก็จะเสื่อมแล้วก็บวมได้นะครับฉะนั้นไม่ควรทำนะครับต่อไปข้อที่ 3ข้อที่3เนี่ยห้ามเลยนะครับห้ามทำขั้วบวกลบเนี่ยช็อตกันก็คืออย่าสัมผัสแล้วก็อย่าต่อผิดถ้าผิดปุ๊บเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าพังเลยอย่างเช่น inverter เนี่ยหรือ charger เนี่ยอาจจะพังฟิวส์ขาดไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขั้วบวกลบชนกันเนี่ยมันก็เกิดความร้อนเนาะมันช็อตกันเนาะสายไฟขั้วต่อต่างๆเนี่ยก็เกิดการละลายแล้วก็อาจจะเกิด ไฟไหม้ได้นะครับอย่าทำขั้วบวกลบช็อตกันแล้วก็อย่าต่อผิดขั้ว ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายห้ามทำให้แบตเตอรี่เนี่ยแตกเสียหายนะครับฉะนั้นวางอยู่เฉยๆอย่าเอาอะไรไปทับอย่าเอาอะไรไปกระแทกอย่าทุบ อย่า นำของแข็งไปวางใกล้ทำให้แบตเตอรี่เซลล์แบตเตอรี่เนี่ยเสียหายเด็ดขาดนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปใช้งานหากล่องใส่กล่องพลาสติก กล่องไม้ได้หมดนะครับ แต่ต้องระวังห้ามไม่ให้ โดนกระแทกแล้วก็เซลล์แบตเตอรี่เสียหายจะเกิดควันเกิดอันตรายได้นะครับ ถ้าทุกๆท่านทำได้ตามข้อปฏิบัติที่กล่าวมานี้ จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านแบตเตอรี่ของท่านใช้งานได้ยาวนานเกิน 5 ปีแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้อเล็กๆน้อยๆที่จะแจ้งก็คือ ระวังเรื่องแมลงด้วยนะครับ พวกจิ้งจก เพราะว่ามันมีแผงวงจรอยู่ด้านในเนาะ จิ้งจกมดอะไรต่างๆเนี่ยก็ระวังด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆอันนี้คืออุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราต้องระมัดระวังอยู่แล้ว หนูอะไรพวกนี้อย่าระวังกัดสายอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเอาไว้นอนไร่นอนนาเนาะ โอเค ประมาณนี้ใครสนใจแบตเตอรี่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรและ ID line 0875414199 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ